โรงเรียนวัดพรุเตาะตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการ Chanoknan Pasuro ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดพรุเตาะจัดการศึกษาโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อความเป็นเลิศ มุ่งสร้างนักเรียนเรียนดีมีความสุข สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดพรุเตาะใช้รูปแบบการบริหารการจัดการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพห้องเรียน คุณภาพครู และคุณภาพนักเรียนของโรงเรียนวัดพรุเตาะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดพรุเตาะ สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาโดยใช้ ดี แอล ที วี ด้านการจัดการสภาพแวดล้อม ที่เอื้อและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ด้านคุณภาพครู และด้านคุณภาพนักเรียน วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ ครูนิเทศจิตอาสาประจำโรงเรียน ร่วมกันศึกษาสภาพของการจัดการศึกษาโดยใช้ ดี แอล ที วี สอง ร่างรูปแบบการบริหารการจัดการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดพรุเตาะในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และคุณภาพห้องเรียน และนำร่างรูปแบบเสนอผู้ทรงคุณวุฒิด้วยการจัดทำสนทนากลุ่มดังภาพ สาม ดำเนินการใช้รูปแบบบริหารการจัดการนิเทศภายในของโรงเรียนวัดพรุเตาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วางแผนการนิเทศ ขั้นสร้างค่านิยมร่วม ขั้นการมีส่วนร่วม ขั้นให้ความรู้ก่อนการนิเทศ ขั้นดำเนินการนิเทศ หนึ่ง กำหนดปฏิทินการนิเทศ สอง ดำเนินการนิเทศแบบสะท้อนคิด ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ สาม ดำเนินการนิเทศแบบสะท้อนคิด ด้านคุณภาพของครู สี่ ดำเนินการนิเทศแบบสะท้อนคิด ด้านคุณภาพของนักเรียน ขั้นประเมินผลการนิเทศ ขั้นสร้างเสริมกำลังใจ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนวัดพรุเตาะมีรูปแบบการบริหารการจัดการนิเทศภายในที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เป็นรูปธรรม ลงสู่การปฏิบัติได้จริง โดยมุ่งเน้นคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และคุณภาพห้องเรียน สอง โรงเรียนวัดพรุเตาะสามารถพัฒนาการจัดการศึกษาโดยใช้ ดี แอล ที วี ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ด้านคุณภาพครู และด้านคุณภาพนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ การเผยแพร่การเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี ได้รับการนิเทศติดตามการบริหารการจัดการ การนิเทศการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ของโรงเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สอง โรงเรียนเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนด้วย ดี แอล ที วี และได้ขยายผลแลกเปลี่ยนปัจจัยแห่งความสำเร็จในการบริหารการจัดการเรียนรู้โดยใช้ ดี แอล ที วี ด้วยยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก และต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ รางวัลที่ได้รับ จากการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ส่งผลให้คณะครู นักเรียนโรงเรียนวัดพรุเตาะ เกิดการพัฒนาศักยภาพด้านความรู้ ความสามารถ จนได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งได้รับรางวัลอาทิเช่น หนึ่ง โรงเรียนได้รับโล่รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง โรงเรียนมีผลการปฏิบัติตามนโยบายและจุดเน้น อ เจ็ด องค์กรแห่งความร่วมมืออยู่ในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น สิบ อ เรียนดีมีความสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม โรงเรียนที่ได้ดำเนินการรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้อำนวยการ Chanoknan Pasuro ได้รับโล่รางวัลผู้บริหารการศึกษาดีเด่น โดยสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ผลการทดสอบ โอเน็ต นักเรียนชั้นป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยและวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ หก ผลการประเมิน อาร์ ที นักเรียนชั้นป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เจ็ด เด็กชายจินนาทองหอม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด ครูดวงฤทัยบัวชัย ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประสิทธิภาพของรูปแบบการบริหารการจัดการ ความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งผลต่อการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดพรุเตาะให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ